คู่จิ้นชายสุดฮอตเปิดใจหลังถูกโยงปมข่าวฟ้องผู้ใหญ่เพราะกลัวเรตติ้งตก จากกรณีเพจเจ๊มอยร้อยแปดเปิดประเด็นคู่จิ้นดังพยายามสร้างภาพเรียกกระแสฟ้องผู้ใหญ่บังคับให้คู่จิ้นตัวเองหวีดหวานสู้คู่อื่นหน่อยเพราะกลัวเรตติ้งตกวงการบันเทิงอะเนาะงานนี้เดือดร้อนถึงคู่จิ้นชายฟิล์มธนภัทรและแจมรชตะสองหนุ่มสุดฮอตจากละครคุณชายที่ช่วงนี้กระแสมาแรงทำให้ถูกชาวเน็ตจับโยงด้วยเช่นกันทำให้ล่าสุดคู่จิ้นแฮชแท็กแจมฟิล์มได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวว่ายืนยันว่าไม่ใช่คู่จิ้นฟ้องผู้ใหญ่ตามที่หลายคนจับโยงทั้งคู่บอกว่าเราเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วฟิล์มกล่าวเสริมว่าถ้าเรื่องกลัวเรตติ้งตกถ้าวันหนึ่งมันจะตกก็ต้องตกเป็นสัจธรรมโลกของวงการนี้เราเป็นคลื่นลูกใหม่มาวันหนึ่งเราก็เก่าก็มีคลื่นลูกใหม่มาอีกส่วนตัวรู้สึกเฉยๆไม่อยากคิดอะไรเยอะเราเป็นเราแค่มีความสุขในทุกๆวันแต่ข่าวด้านลบก็มีกวนใจบ้างเราจะไม่จมอยู่กับมันนานเพราะชีวิตไม่มีอะไรดีขึ้นมาเอาเวลาไปโฟกัสกับพัฒนาตัวเองดีกว่าขณะที่หนุ่มแจมมองสิ่งที่เปลี่ยนไปมีแค่คนรักเรามากขึ้นมากกว่าโฟกัสแค่ความรักที่เขาให้และมีความสุขไปกับงานกับพี่ฟิล์มรู้จักกันมาตั้งแต่เข้าวงการแรกๆ support กันตลอดเป็นอย่างนี้มาแต่แรกไม่รู้จะ fake ทำไมจะมาจับตรงนั้นตรงนี้ให้คนจิ้นทำไม